สโนว์แมนตัวใหญ่จริงๆมันสร้างหรอมีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับสุนัขจิ้งจอกตัวนี้บางทีมันอาจจะพยายามล่อพวกเราเข้าไปดังนั้นระวังด้วยทำไมไม่ขยับล่ะแข็งตายหรือเปล่า เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวิญญาณจิ้งจอกอะไรกันนี่มันมนุษย์ชัดๆแม้ว่าความคิดและการรับรู้จะเฉียบแหลมขึ้นหลังจากใช้เทคนิคกระดูกหยกกล้ามเนื้อน้ำแข็งแต่ดูเหมือนว่าสมองทั้งหมดจะถูกแช่แข็งและไม่สามารถสร้างอารมณ์ได้คนในตระกูลสู่ต่างมีบุคลิกที่ฉุนเฉียวและแปลกประหลาดเป็นไปได้ไหมที่เทคนิคกระดูกหยกกล้ามเนื้อน้ำแข็งมีปัญหาพี่หานพอมีเวลาว่างไหมช่วงนี้ฉันไม่มีเวลาฉันต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่มันคืออะไรรวมพลังของสตาร์วิลและเฟรี่เพื่อโค่นรอยัลแซงซัวรี่พี่หานฝากเรื่องการรวบรวมสตาร์วิลและเฟรี่เป็นหน้าที่ของฉันเองหากคุณฉีเต็มใจที่จะจัดการเรื่องนี้จะง่ายขึ้นมากเป็นเวลานานแล้วที่ฉันไปบนแพลตฟอร์มการต่อสู้เสมือนจริงอย่างเป็นทางการคราวนี้ฉันจะเก็บตัวและฝึกฝนทักษะของฉันนักเต้นหรอ เทพดอนเทพดอนเดิมทีฉันคิดว่าหลังจากเวลาผ่านไปนานขนาดนั้นฉันจะสามารถต่อสู้อย่างสงบได้มันไม่ง่ายเลยที่จะเป็นคนธรรมดาเทพดอนแม้ว่าฉันจะชอบสไตล์การต่อสู้ของคุณมากแต่ฉันจะไม่แสดงความเมตตาฉันจะทุ่มเต็มที่เพื่อชนะคุณซึ่งจะแสดงถึงความเคารพของฉันที่มีต่อคุณดีแล้วนี่มันประโยคเปิดอะไรเนี่ยทางการเกินไปแล้ว ฮ่าฮ่าฉันคิดแล้วว่าคุณจะไม่ถูกหลอก CID นักเต้นคนนั้นมีความสามารถค่อนข้างมากเขาสามารถผลักเทพดอนมาถึงจุดนี้ได้ยอดเยี่ยมจริงๆพันธมิตรครั้งสุดท้ายนักเต้นคนนี้ซึ่งเป็นอันดับ3ในการแข่งขันชกมวยระดับวิวัฒนาการเก่งในการชกมวยแบบกลไกและเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการต่อสู้ระยะประชิดแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอมันไม่แย่หรอกถ้าเขาเข้าใกล้แบบนั้นก็จะลำบากหน่อย สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงเห็นได้ชัดว่าฉันกำลังบุกแต่ทำไมฉันถึงถูกบังคับให้เข้ามุมนั่นต้องเป็นอีเทียนซูแน่ๆวิธีการวางตำแหน่งนี้คล้ายกับอีเทียนซูของราชินีมากผู้วิวัฒนาการเพียงคนเดียวที่ใช้อีเทียนซูในบูดูกังคือราชินีเทพดอนนี่คือใครกันเขาไม่ได้มาที่นี่เพียงเพื่อสาดน้ำสกปรกใส่ยิมศิลปะการต่อสู้เทพสงครามของเราใช่ไหม เทพดอนเทพดอนการต่อสู้สิ้นสุดลงและเทพดอนก็จะเริ่มการต่อสู้อีกครั้งลองดูสิบางทีอาจจะได้เจอกับเขาด่วนๆต้องกับฉันต้องกับฉันต้องเจอกับฉัน